สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก่อนอื่นขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้าได้มารับชมรับฟังคลิปนี้โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายและมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง สำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม หกหก ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ ชาวราศีสิงห์ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การทำนายดวงชะตาอาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น หากมีสิ่งที่ดีๆก็ขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเข้ามา ก็ขอให้ท่านเตรียมพร้อมที่จะรับมือรีบหาแนวทางและวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆไว้ล่วงหน้า ขอแค่ท่านอย่าท้อแท้ให้คิดบวกมีพลังบวกและมีกำลังใจที่ดีท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ ดวงชะตาของท่านใน ด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไร จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจมีกำลังใจนะคะ มาดูทางด้านของการงานกันก่อน การงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ ท่านจะมีงานเยอะจะมีงานมากนะคะ อาจจะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามารุมเร้าท่านในช่วงนี้ แต่ก็ขอให้ท่านคิดบวกนะคะ ให้กำลังใจตัวเองให้มาก คิดให้ดี คิด คิดไว้เลยค่ะว่าการที่เราหนักเราเหนื่อยเราต้องทำงานเยอะในช่วงนี้ จะนำมาซึ่ง ผลงานที่ดีแล้วก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะทำให้ ผลจากการทำงานหนักของท่านในครั้งนี้จะทำให้ท่านได้มีผลงานที่ถูกอกถูกใจหรือเข้าตาของ เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ จะได้ช่วยผลักดันโปรโมทให้ท่านได้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นโอกาสที่ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะมีมากขึ้น โอกาสที่ท่านจะได้เงินเดือนหรือรายได้พิเศษเพิ่มมากขึ้นก็จะมีมากขึ้นนะคะ การงานของท่านในช่วงนี้จะมีความโดดเด่น ท่านจะมีงานเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็งานของท่านเนี่ยจะสร้างชื่อเสียงให้กับท่าน จะทำให้ท่านมีเครดิตดีในด้านการงาน แล้วก็ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะ เอ่อ ได้เข้าไป ช่วยเหลืองานของคนอื่น ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองเห็นว่าท่านเป็นคนที่มีความสามารถ อาจจะได้มอบหมายให้ท่านเนี่ยไปช่วยงานในส่วนของคนที่เขาไม่สามารถแก้ไขปัญหา หรืออุปสรรคในงานของเขา งานของเขาล่าช้า ผู้หลักผู้ใหญ่จึงต้องส่งท่านเข้าไปช่วยดูแลช่วยบริหารจัดการในส่วนนั้น แล้วก็ในช่วงนี้ท่านก็มีโอกาสที่จะได้ เอ่อ ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์สำคัญสำคัญ เนื่องจากว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นในศักยภาพในการทำงานของท่าน แล้วก็จะ เอ่อ ผลักดัน แล้วก็ช่วยให้ท่านได้มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์สำคัญสำคัญ ในช่วงนี้ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการพัฒนาการในเรื่องด้านการงาน ท่านจะ มีความมุ่งมั่น จะมีความทุ่มเทให้กับการทำงานเป็นอย่างมาก แล้วก็พยายามที่จะศึกษาค้นคว้า เอ่อ เรียนรู้ที่จะหาแนวทางในการที่จะพัฒนาการทำงานของท่านให้ดีขึ้น ให้มีการต่อยอดในการพัฒนางานของท่านให้มากขึ้น แล้วก็จะเกิดผลที่ดีต่อหน้าที่การงานของท่าน ท่านจะทำให้ เอ่อ ได้มีผลตอบแทนเข้ามาเป็นอย่างดี การงานของท่านจะมีความมั่นคง จะมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะคะ ท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดู ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ท่าน ชี้แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับท่าน แล้วก็ในช่วงนี้จะอาจจะมีปัญหาอะไรหรืออุปสรรคต่างๆเข้ามา แต่ขอให้ท่านมั่นใจนะคะว่าช่วงนี้แม้ท่านจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามา ท่านจะสามารถฟันฝ่าหรือจะหาจะสามารถ คิดหาแนวทางหรือมองเห็นแนวทางมองเห็นทางออกในการที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จ แล้วก็อีกอย่างก็คือจะมีคนคอยช่วยเหลือ เกื้อกูล แล้วก็ช่วยเหลือชี้แนะแนวทางในการหาทางออกให้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ท่านได้เจอนะคะ แล้วก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับท่านเป็นอย่างดี ท่านที่ทำธุรกิจการค้า หรือเอ่อทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ท่านที่อยากขายที่ดินหรือขายบ้านขายรถในช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จจะมีผลตอบแทนที่ดีเข้ามา ท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์หรือกับหรือเกี่ยวกับต่างประเทศ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ งานของท่านจะมีการเติบโต แล้วก็จะสร้างผลรายได้ผลกำไรที่ดีให้กับท่าน ในช่วงนี้ ปัญหาการงานของท่านอาจจะมีเข้ามาเยอะ งานอาจจะมีเยอะมีมากภารกิจจะมีความรับผิดชอบสูงขึ้น ในช่วงนี้บางทีอาจจะต้องเจอกับปัญหาจุกจิกกวนใจ หรืออาจจะเจอการเข้ามาเร่งงานว่าเมื่อไหร่งานจะเสร็จ เมื่อไหร่งานจะ เอ่อถึงเวลาได้ส่งสักทีอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้งานเยอะงานมากมีเข้ามา ท่านอย่าเครียดตามงาน พยายามทำใจให้ร่มๆนะคะ ทำใจให้เย็นๆ แล้วก็ค่อยๆสะสาง ค่อยๆเคลียร์งานไปค่ะ เพราะยิ่งเครียดจะทำให้เราสมองตื้อ แล้วก็จะยิ่งจะยิ่งคิดอะไรไม่ออกนะคะ แต่ถ้าเราทำใจร่มๆใจเย็นๆ ค่อยๆทำไป จะทำให้เรามีสมองปลอดโปร่ง แล้วก็คิด เอ่อหาแนวทางหาวิธีการในการที่จะทำปัญหาจะทำงานได้สำเร็จได้ดีกว่าที่เราจะซีเรียสหรือจะเครียดกับการทำงานนะคะ นอกจากนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดนะคะ ในงานเนื่องจากมีงานเข้ามาเยอะมีงานเข้ามามาก อาจจะทำให้มีปัญหาการตกตกหล่นหล่นของการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนส่งงานหรือ เอ่อการในการทำงานก็ขอให้ท่านมีการตรวจเช็คตรวจสอบตรวจทานการทำงานให้ดีนะคะ เพื่อป้องกันว่าจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดที่ต้องนำมาให้ท่านต้องแก้ไขปัญหาทีหลังเนาะ ทำงานก็อยากให้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไม่ต้องกลับมาแก้ไขนะคะ สำหรับทางด้านการเงินนะคะ การเงินในช่วงนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมี แนวทางในการหารายได้เข้ามาหลายทาง ช่วงนี้ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆ จะมีความคิดริเริ่มใหม่ๆ ในการที่จะสร้างแนวทางที่จะสร้างผลกำไรผลประกอบการหรือการทำงานของท่านที่จะสร้างรายได้รายได้เสริมเข้ามาได้หลายทาง ท่านจะมีเงินหรือมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ จะยังมีคน support หรือจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือท่านทางด้านการเงิน แล้วก็จะช่วยสนับสนุนท่านทางด้านการเงิน คู่ของท่านก็จะให้โชคนะคะ ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกับคู่ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในด้านการงานเป็นอย่างดี ท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วย บุตรบริวารลูกน้องก็จะนำโชคมาให้กับท่าน แต่ว่าในช่วงนี้ท่านก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะ ก็ขอให้ท่านบริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดี ช่วงนี้จะใช้จ่ายจะซื้ออะไรก็ขอให้คิดช้าลงหน่อยนะคะ ใช้เวลาในการตัดสินใจนานๆหน่อย เพราะว่าถ้าตัดสินใจเร็วอาจจะทำให้เราใจเร็วด่วนได้และรีบซื้อรีบอะไรอาจจะทำให้ยิ่งมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเมื่อตอนไหนที่มีเงินเข้ามาก็อาจจะจัดสรรไปซื้อของหรือเอ่อ เอ่อทรัพย์สินอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ อาจจะซื้อเป็นทองหรืออาจจะเอ่อผ่อนบ้านผ่อนรถก็จะถือว่าเป็นการเสียเงินไปและได้ของกลับมานะคะ ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงไว้ด้วยนะคะ เอ่อ ไม่จำเป็นอย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะให้ไปแล้วโดนเบี้ยวแล้วก็ไม่ได้คืนนะคะ สำหรับทางด้านของสุขภาพ เอ่อในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของสายตากรดไหลย้อน แล้วก็ อาการปวดคอบ่าหลังไหล่ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ เช่นโรคหวัดโรคไอนะคะ ช่วงนี้พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ อย่าคร่ำเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไป หาเวลาออกไปทำกิจกรรมหรือท่องเที่ยว หรือเข้าสังคมหรือเอ่อไปออกกำลังกายนะคะ จะได้รู้สึกว่าร่างกายจะได้สดชื่นขึ้นมา จะได้มีสมองปลอดโปร่ง แล้วก็จะไม่ได้ไม่รู้สึกเครียดจนเกินไป แล้วก็สำหรับทางด้านความรักนะคะ ในช่วงเอ่อครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ คนโสดจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ จะเจอคนที่อยากเข้ามาสานสัมพันธ์ แล้วก็จะเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่อง มีเอ่อทัศนคติที่ตรงกัน อาจจะเป็นคนต่างชาติหรือต่างถิ่นต่างแดน เป็นคนมีบุคลิกดีนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ ไปด้วยดีนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่ในช่วงนี้ท่านก็ยังรักกันดีนะคะ มีโอกาสจะได้ทำงานร่วมกัน คู่ของท่านก็จะให้การสนับสนุนท่านในด้านต่างๆ แล้วก็จะ เอ่อการงานของท่านที่ทำร่วมกับคู่ในช่วงนี้ก็จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี ในช่วงนี้ก็ มีโอกาสที่จะได้ไป ท่องเที่ยวหรือเดินทางสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นร่วมกันด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง หลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ